เออ จะได้เลย อยู่ในกล่องพี่
ต่อไปเฮาสิเว้าลาว แต่ว่าเป็นสำเนียงไทย เพราะว่าเฮาเว้าไทยมันจะตกอีปุก เฮาต้องเว้าไทยเป็นสำเนียง เว้าลาวเป็นสำเนียงไทยเอา มันจึงไม่ตกอีปุก
เดี๋ยวมันดุกดีเดืองนะ
เดี๋ยวมันดุกดีเดือง
ระวังนะ ระวังนะ เดี๋ยวมันดุกดีเดือง ภาษาไทยว่าหยังดุกดีเดืองนะยาย แม่ตุ๊ เดี๋ยวมันจะดุกดีเดืองแล้ว
มันกระดกบ่
ภาษาไทยว่าอย่างได มันดุกดีเดือง
ที่จริงภาษาอีสานเรามันสามารถที่จะบ่งบอกได้อย่างชัดเจน เออ มันคักเด้อ ภาษาอีสานเฮานี่
เส้นงามแท้ หมากแตงผู้เด้อ ซอยซะมาสวยแท้
เฮ้ย คนเนาะ
ว่าคนสวยซอยเนาะ
เห็นบ่
ถ้วยมันน้อยโพดเด้อ ไอ้น่ะ
พี่จนอันนั้น แต่แตงน่ะถูกนะ ถุงละ 10 บาท อย่างอื่นน่ะแพง ถุงละ 20
แตงน่ะไทบ้านทำมาขายนะ ที่พี่ตุ๊ซื้อมาเป็นแตงไทบ้านนะยาย หนูดูแล้ว หนูชอบแตงอันนี้เพราะว่าเนื้อมันเยอะ เป็นแตงไทบ้านค่ะ ขายถุงละ 10 บาท ไม่แพงเลย
ต้องให้มันเหลือเลย
ใส่เลย อะไรอร่อยก็ซอยลง ซอยลงเลยนะคะ
หมดแหละ ตู้เขาก็ค่อยปรุงเอาแหละ ถ้าปรุงหมดมันสิน้ำสิบ่พอ
โอเค
ปรุงทีละนิดเอา มันเหลือก็ให้มันเหลือเป็นตอน
ตอนนี้นะคะกำลังจะทำยำสลัดยำแตงกวานะคะ
นี่ว่ามันจะเหลือนะ
ซิมให้อีกได้ไหม อายุคือบ่ไปตรงอันนั้นจ้ะ
ตรงหยัง
โอปี
อ๋อ
ซิมได้ไหมช้อน
แล้วล้างด้วยไหมหรือปรุง
นี่พี่ตุ๊ อันนี้ก็กุ้ง
ก็อยากให้มันเปรี้ยวอยู่แล้ว
นี่ก็กุ้งนะยาย ในตลับนี่ หนูทำกุ้งมา
กระชอนมันมีเด็กกระชอนใหญ่อะ
เปรี้ยวอีก
อ่ะ
พอไหมขนาดนี้
น้องยูนี่ อันนี้กระชอนใหญ่นี่ กะละมัง กะละมัง
กะละมังนี่เลยได้ไหม
เลย
เอาอันนี้ไปให้ใส่ กะละมังนี้ก็คงจะได้นั่นแหละเนาะยายเนาะ
เอากะละมังนี่เด้อ
พอไหม อันหนึ่ง
ใส่อีกสักทีหนึ่งก็ได้
เปรี้ยวกับน้ำตาลมีอยู่
ไม่เป็นไรหรอก ให้มันเปรี้ยวๆหน่อย มันจะได้ระบาย มะขามเปียกเนี่ยมันยอดเยี่ยมมากนะคะ มันยอดเยี่ยมมากเลย โอ้โห วันนี้นะคะ แม่ครัวใหญ่ แม่ครัวใหญ่สามแม่ครัวนะคะ วันนี้
สามแม่ครัว
ยำหัวปลีตราสามแม่ครัวนะคะ ยำหัวปลีเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องไทยลาวเคยกินอยู่บ่ยำหัวปลีนะ แซ่บแท้ๆเด้อเพิ่นเฮ็ดนะ
หรือว่าเปรี้ยวอีกนะ
เปรี้ยวเหรอ ไม่ยากเลย
มันแซ่บจริงๆได้
น้ำตาลล่ะ
อันนั้นมะขามเปียก ใส่กับน้ำมะขามเปียกลงไปนะคะ คั้นได้
ช้อนหรือสอง
เนียนละมุนมากนะคะ แซ่บแล้วมันนี้นะ โอ้ย ยายเย็นสิได้กินของแซ่บ
แปะน้ำตาล
อ่ะ หิบใส่ให้มันแล้วมันทั่ว
หมดแล้วแล้วเนาะ
หมดแล้วแล้วดอก มันจะบ่มีปัญหา เออ ใส่เข้าไปโลด อะไรอร่อยซอยลงซอยลง มันมีแต่แนวดีๆดอกนะ
น้ำตาลในกระทะน่ะอายุ
เนาะ
น้ำตาลในกระทะน่ะ เอาฝามันออกแล้วเอามา
ตอนนี้น้องยุก็กำลังไปซาวหัวปลีอยู่นะคะ
แต่ตู้ระวัง
ตอนนี้ยำสลัด สลัดของเราเตรียมพร้อมแล้วนะคะ น้ำกำลังทำ น้ำสลัดกับน้ำยำหัวปลีก็อันเดียวกันนะคะ โอ้โห จะเอาอะไรกันวันนี้นะ จะกินอะไร ไม่รู้จะกินอะไร ไม่มีแนวกินเลย มันเยอะมาก ส้มตำ ยำสลัด ยำหัวปลี แล้วก็แยมโล แล้วก็
เข้าไป
แยมหยัง
สลัดโล ขอโทษอีกแล้ว นี่ค่ะสลัดโล วันนี้น้องยูทำมานะคะ เรียนกินไปสามอันแล้วนะคะ กินแบบเผลอๆ นึกว่าคนอื่นยังไม่ได้กินเลยนะคะ เรียนกินกับน้องยูกิน น้องยูกินอันหนึ่งสองอัน เรียนกินไปสามอัน โดยไม่รู้ตัว
ใส่น้ำอีกไหม พอแล้ว
อร่อย
คิดว่าพอไหม ใส่น้ำตัวเนื้อกันไหม ระหว่างหัวปลีกับตัวนี้ คิดว่าพอนะ เนาะ
เอาลงไปเจ้า สองเฒ่าเจ้า
ปกตินะถ้าหัวปลีหลายกว่านี้นิดนึงเลย
ยำหัวปลีตราสามแม่ครัวนะพี่อเนก <laughs> นั่นหนึ่งแม่ครัวนะ หนึ่งแม่ครัว นี่หนึ่งแม่ครัว นี่หนึ่งแม่ครัว รวมเป็นสามแม่ครัว หกเต้านะคะ
ช่วยนิดหนึ่งบอกเลย
หรือว่า
แอน
น้ำตาลก้อน
อ้าว น้ำตาลวันนี้ใช้น้ำตาลโตนดเด้อพี่น้องเด้อ น้ำตาลโตนด
เปิดแล้วทำไงอ่ะ
เปิดแล้วเจ้าดันกดตรงหม้อนะอีกเห็นไหมนะ
บ้านเพิ่นก็มีเทคโนโลยียากยุ่งยากมากเลย คนอื่นไม่สามารถจะทำได้
120 เหรอ
อะไร 120
มันขึ้น 120 ไง
อ้าว ทำไมมันไม่ขึ้น 800 900 ล่ะ
อ๋อ ให้เพิ่มเหรอ
เออ
ซื้อเอาบ่นี่ มากระเทียมนี่ กระเทียมเจียวนี่ กระเทียมเจียวนี่กำลัง กระเทียมเจียวนี่ ที่จริงถ้าเราเจียวเองมันจะวิเศษมากเลย
วิเศษกว่านี้
มันจะหอมแล้วก็จะอร่อย แล้วก็จะไม่มีกระเทียมที่เน่าๆ มาปนด้วย แต่นี่กระเทียมที่เขาเจียวให้เรา เขาก็
ไม่เป็น มันขึ้น 120 อยู่นี่เนี่ย
อ่ะ
เพิ่มไหมนี่
ตอนนี้กำลังใช้เครื่องอิเล็กทรอนิกส์
ล้างก่อนนี่ ล้างได้ไหม
เขาคือบ่เอาหยังไปล้างเอานาง
น่าเสียดายได้นะ
ใช่นั่นแหละ เราทำไมไม่เอาอะไรไปล้างเอา
ไว้เนี่ยเทใส่ เออ ไปเทใส่หม้อ
มาเทใส่หม้อยำน้ำของเรานี่ เสียดาย เหลือตั้งอีก
หนึ่งหยด
ไม่ใช่หนึ่งหยดแล้ว หนึ่งช้อนโต๊ะพู้นแหละนะ กวาดลงนะ
เอาไปเลยกวาด
นั่นไงทัพพี ของแซ่บ
อันนี้น้ำอะไรนี่ น้ำแตงเหรอ
น้ำแตง น้ำแตงกวา เห็นไหม ก็มันอยู่ในนั้นตั้งหนึ่งช้อนโต๊ะ สองช้อนโต๊ะ
โรยไอ้นั่น
ยำหัวปลี ยำสลัดตราสามแม่ครัว วันนี้หัวปลีก็เสร็จแล้วนะคะ
โรยอะไร
ขาวจั๊วะเลยนะคะ ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะเลยเด้อ คิดฮอดอั่งเปาเนาะยาย ลูกน้องหนู หนูสิไปหามันอยู่เด้ หนูอันฉีดวัคซีนแล้วหนูสิไปสอน หนูสิไปถ่ายวิดีโอคลิปให้มันเฮ็ด
โอ้โห
พิลึก
สุดยอด
พิลึกและไก่นะ มากินเลย ไก่ฉีกนะคะ ไก่ฉีก อื้อหือ
นั่งฉีกไก่
เป็นชั่วโมง
นั่งฉีกไก่แล้วต้องเห็นใน
พอแล้ว
ไก่ฉีกนะคะ ไก่ฉีกเยอะแยะเลย โปรตีนเยอะ
ตอนไก่นะ ซอยงามแต่ไก่นะ
ซอยคน มีแต่คนงาม
เป็นอย่างงามตอนนะ บ่ให้ว่างามงาม
งามงาม
อันนี้ไปผ่ามันบ่
โอ้โห นะคะ วันนี้เดียนไม่ได้กินข้าวกินอะไรมาเลยจากบ้านนะ เพราะว่า
แมลงแมงวัน
แมลงวันเหรอ
แมงวัน
นี่ฉันไล่อยู่ตลอด ทำไมมันยังมาอยู่เบิ้ง เมาแต่กินซี้นไก่อยู่ แล้วบ่ได้ไล่แมงวันซ้ำ หมวกซักแล้วเด้อ ซักเมื่อคืนนี่ ซักเมื่อวานนี่ มื้อเช้าเลยเอามาใส่ เออ นั่งอยู่หั่นล่ะ ไล่แมงวัน อันนี้ก็สิ
เด้อ
มาเด้อ ผู้ใดนะผิดนัดนะ
นะ คือบ่ทายตอนนี้
อ้าว กะละมังเจ้าไม่ให้เราจังคิดขลุนใด
จังหวะ
โอ้ จะต้องเอากะละมังใหญ่กว่าหั่น
มันบ่มีกะละมังใหญ่นะยาย
มันมีอยู่นะ อีกใบหนึ่งใหญ่กว่านั้นนิดนึง
ที่จริงหม้อแขกกับน้องยุก็พอดีนะ แต่ว่า โอ้ มันก็ไม่พอดี มันยังเล็กอยู่เหมือนกัน
นี่ ตัวนี้จะดีกว่ามั้ง
โตกว่านิดหน่อย
ใส่อ่างกันเด้อ
โอ้ นะคะ วันนี้ยำสลัดนี่ โอ้โห เน้นชอบน้ำนะคะ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้กินอะไรมาเลยนะคะ ห่างท้องมาใส่ไข่แลนนะคะ วันนี้ ห่างท้องมาใส่ไข่แลน ไม่รู้ว่าจะได้กินนาน ไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่าเนี่ย มันยุ่งยากนะ เดี๋ยวก็เอาแยมโลนออก แยมโลนออกมากิน
แบ่งครึ่งไหม
แบ่งครึ่งไม่ได้นะยาย เพราะว่าเราก็มันยาก เราต้องแบ่งตั้งแต่แรก มันพอ
อย่างละครึ่งละครึ่งมานะ
เลย เอาเถอะ
ช่างเถอะ ค่อยๆ ใส่แล้วก็ โอ้โห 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 เงิน 40 บาทได้ตั้งเยอะเนาะยาย ยายตุ๊ไปลงไปซื้อไอ้แตงกวากับผักสลัด
บ่ได้ 40 เด้อ
ก็ 40 บาท
ใส่นี่ดิ
ไม่ พูดถึงว่าเราเพิ่มมาอีก 40 บาท แต่ก่อนเราไม่ได้มีสลัดกับแตงกวาไง เราว่าจะยำแต่หัวปลี ทีนี้ยายก็เลยบอกว่า เออ ไปซื้อสลัดมาสักหน่อยหนึ่ง ยายว่า ก็เราก็ได้อีกเมนูหนึ่งไง
โอ้ย มีดเลย
มีดย่านเมียนะคะ มีดพี่อเนกนะคะ พี่อเนกย่านเมีย
อันนี้นะจะกรีดตัวนี้
เด้กรีด
กรีด กรีดกัน
นะ มีดก็มีดนะ ตอนนี้นะคะกำลังชุลมุนกันอยู่นะคะ กุ้งตัวโตๆ นะคะ กุ้งชีแฮตัวโตๆ นะคะ
ถ่ายใหม่ได้บัดนี้กุ้งลอยเลยนะ
กุ้งสวยมากเลยนะคะ กุ้งสวยมากเลยนะคะ ใครบางคนที่ไม่ได้กินก็ sorry about that นะคะ
ไม่ได้ใช้เตาแล้วนะ ทุกคนแล้วนะ
โอเค
เรียบร้อยนะ
เรียบแล้ว มาปรุงอันนี้เลยเจ้านะ ถ้าอร่อยนะ
ตัวนี้เยอะกว่านะ กุ้ง แต่ยังหมด
ให้อันนี้แหละเยอะ
อ๋อ
ตัวนี้เน้นกุ้ง
เน้นกุ้ง เน้นกุ้ง
แต่ตัวนั้นไม่ได้เน้นกุ้ง
จ้ะ
เน้นผัก
เน้นผัก กุ้งแห้งอีกนะคะ กุ้งสดแล้วก็กุ้งแห้งมีทุกประเภทเลยนะ ในสามโลกนะคะ อร่อยที่สุดในสามโลก ยำเพียงกะซ่างดอก อะไรอร่อยซอยลงซอยลงเลย เลยเลยค่ะวันนี้
ของมันอร่อยมันก็อยู่ที่เครื่องปรุงนะ จะบอกให้ อยู่เฉยๆ มันจะอร่อยอย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องเครื่องปรุง
ต้องครบ มันต้องครบ
ถ่ายใหม่คราวนี้นะ
ไม่ใส่นั่นก็ยังเต็มอีกบ่
สวดอีก ไม่ใช่เต็ม
ยุกยู่นี่นะ
มันสวดนะยาย มา
สาวโต๊ะใส่มัน
เราจะบ้าจะบ้า
ไม่ยังถ่ายรูปบ่
ถ่ายรูปก่อน
เอามะเขือเทศใส่หน่อย
เอาอันนี้ใส่ให้แน่
เอายัง
เทใส่นี่มัน
มะเขือเทศใส่จังงาม
ใส่ตะกร้ามาแต่มะเขือเทศ
เอามาวางให้มันสวยไง
แปะให้มันแดงๆ
ใช่ มันมีแดงมีเขียวใส่
เอากะละมังขึ้นมา เอามากะละมังนะนี่ อันนี้มันใส่นี่
เอานี่เอา
เอามาแปะใส่หน่อย ไอ้คุณ อันยุใส่ให้สวยๆ
อันนี้เพิ่นเอาใส่แล้ว
เออ เออ
อันนี้เรียบร้อยใช่ไหม นี่ก็เรียบร้อยใช่ไหม
ตอนนี้กำลังสร้างภาพนะคะ กำลังทำผักชีโรยหน้า
น้ำร้อน พร้อมปรุง
ตอนนี้นะคะ เครื่องทุกอย่างก็ลงในหม้อแล้วนะคะ เหลืออย่างเดียวนะคะ คือปรุง
ไปล้างแล้ว
เอามาน้ำยำ
จัด จัดใส่ชามอีก ค่อยมาเอาอีก
น้องยุ โอ้ ขอโทษนะคะคุณยาย
อย่าคูกลืนน้ำลายก่อนเด้อ
ใส่จองค่อยนะ
จองไปไหนจอง จองเอาไปแล้ว
เอาไปทั้งสองอันเหรอ
เอามาอันเดียวก็ได้
เอาตะวักมาตักแกงหน่อย
อ้าว
อันน้อยจังเลย อันใหญ่ทำไมไม่เอาอัน
เอาตัวนี้
มดเริ่มมาแล้วนะเอาแล้วมันก็ขึ้นโต๊ะนะ
เหรอ
มดมาแล้ว
ตอนนี้คุณยาย แม่ครัวออสกำลังจะทำการปรุงแล้วนะคะ ทีนี้จะยำแล้วนะคะ
ตามที่จริงจองนี่ใส่บ่ได้ง่ายเลย อยู่เอาถ้วยน้อยมาให้ค่อย มันนั่นได้ ค่อยสิตัก
ตอนนี้ก็จะยำแล้วนะคะ
นั่นน่ะ เอามาเลย
จะยำแล้วนะคะ จะยำแล้ว
ได้ ได้ เอามา
เอาอันเดียวบ่
อันเดียว
อะไรยาย
ก็จะตัก
อุปกรณ์
ใส่อีกไหม
อุปกรณ์
แล้วใส่ที่ไหนแล้ว
ฮะ
แล้วใส่อยู่นี่ละบ่
อ้าว
ใส่แล้วบ่
วันนี้จะยำแล้วนะคะ ทุกอย่าง
ใส่อย่างละถุง
เรียบร้อยหมดแล้ว เราเตรียมนะคะ เตรียมตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ เตรียมเครื่องนะคะ คิดดูสิคะ ไม่ใช่ว่าเตรียมวันนี้นะคะ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ ไก่ฉีก กุ้งอะไรเตรียมหมดแล้ว โอ้ย เบื่อแมงวันจริงเลย ปันกันกินนะ ปันให้มันกินนำพร้อม ตอนนี้กำลังคลนแล้วนะคะ คลน คุณยายออสกำลังคลนหัวปลีนะคะ ยำหัวปลี
แอมซื้อโรบินสันมา มันไปแต่โรบินสันเลย
ป๊อดทิโท มื้อนี้นะ ปานว่าเอาลูกไผ่
อ๋อ จะใส่สลัดเจ้า
ว่าจะยำหม้อน้อยเนี่ยกลายเป็นหม้อใหญ่
หม้อยำน้อยที่ไหนกันล่ะ แค่ไก่ฉีกของคุณยายก็พอแฮงแล้ว แม่นบ่ยายออส กุ้งอีก ถั่วก็เป็นกิโลหรือเปล่า
ไข่ขาวเขาเด้ เจ้าคุณใส่
ใส่แล้ว
ใส่แล้วบ่
ใส่แล้ว
ไข่ขาว
นี่ไงยายไข่ขาว
ใส่
โอเค
แสดงว่านี่ให้อันนั้นหมดเป็น
ให้ยำ ใส่ไข่ขาวลงไปแล้วนะคะ ตอนนี้
เน้น เน้น เน้นตัวนั้น
เออ มันคือขาดอย่างวะ
มันเข้าบ่มีบ่
ไข่ขาวโปรตีนเยอะนะคะ ไข่ขาวโปรตีนเยอะ แล้วก็
ไม่ได้ซื้อ
ไม่ได้มีไขมันด้วยนะคะ โปรตีนที่แบบ
เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจ
โปรตีนชนิดดีเลยเด้อ โปรตีนจากไข่ขาวนี่
มันก็เลย ผ่านบ้านต้องมาก็เฉยๆ เมื่อวานนี้
ยายเอามือกวาดไปหน่อยแมงวันนะ อย่าอยู่เฉยๆ ยายตุ๊นะ
ไหน
มานั่นแล้ว ในหัวเข่ามันมาแล้วมันก็น่ะ
พอไหมนี่ พอเนาะ
ตอนนี้กำลังยำนะ ยายออสกำลัง แม่ครัวมือหนึ่งนะ มือวางอันดับหนึ่งนะคะ วันนี้ว่ากะจะว่ากินเต็มที่เลย โอ้ สงสัยจะได้เอาตีนล้างถ้วยอยู่ดอกเด้อ มาเนี่ย สีแดงน่ะเด้ยาย มะเขือเทศน่ะเด้ เอาใส่เลยไหม
บ่เข้ากัน
ไม่เข้าใช่ไหมคะ โอ้ มันไม่ออกเปรี้ยว มันต้องออกหวานมันเนาะ
เออ เปรี้ยวอยู่แต่ต้องเป็นเปรี้ยวมะขาม
เปรี้ยวมะขามเปียก เราก็ใส่มะขามเปียกไปแล้วนะคะ โอ้ สุดยอดเลยนะคะ ทำขายเลยนะคะ
ยำหัวปลี ถ้าจะกินคนเดียวนะไม่ไหว
โอ้ย คือ
หนูจะไม่ค่อยซื้อของที่ทำแบบนี้นะ
ว่าจะเฮ็ดหลายได้เยอะออเดอร์ว่าซั่น
ชิมได้ไหม
เฮ็ดหลายได้ไหนพี่น้องตลอดหลายอยู่เนาะ
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
ชิม แล้วหอมต้นหอมเหรอ ต้น
เอาไปสมมติอายุเอาไปแล้วบ่
อะไรคะ
ช้อนเหรอ ช้อนหนูยุเอาไปล้างหมดแล้ว
เอามือหยิบเลยอะ
นี่ไงช้อนในครกอยู่เต็มอยู่ เอายายขา
แซ่บแล้ว
พอแล้วไหม
แต่ขาดไอ้พริก
เออ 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 พริกทอด เดี๋ยวไปทอดแป๊บนึงอะ
สุดยอดแล้ว
เนาะ น้ำลองใส่นี่ซะก่อนเนาะ ถ้ามันเหลือเราก็เทลงนี่
อือหือ อื้อหือ กลมกล่อมมากเลย
เอาอะไรกินทีนี้
เดี๋ยวออส มันยังบ่มื้อแม่นบ่
อ่ะ ยัง ยัง มาตุกหม้อนะ
ไม่น่าเชื่อนะคะว่าทำ
แมงวันบ่ได้ไปบอกมันอีกเนาะ
เออ ไม่ขาบ่ขอบขามันน้อยตัวขากับอันนี้ก็เท่ากันเลย เอามา เอาขาสบายกว่า โอ้ย
<laughs> อันนี้ใหญ่บ่ยาย
อันนี้พร้อมเนาะ
จ้ะ
เพราะหม้อนี่มันเป็นหม้ออบ มันเลยบ่มีฝา
จ้ะ ฝามันก็เอาไปอบแล้ว
โอ้ ทิ้งแล้วใช่ไหม
ก็ไม่ได้ทิ้ง
ไม่ได้ทิ้ง คือซื้อน่ะเขามีอันนี้ แต่เฮามีตัวแก้วแล้ว
เขาแถม
เออ ตัวแก้วแล้วเราไม่ได้เอา
ก็เลยเอามาใส่อย่างอื่นแทน ตอนนี้ยำหัวปลีก็สำเร็จเรียบร้อยนะคะ อร่อยมากนะคะ กลมกล่อมที่สุด อร่อยมากในสามโลกเลยนะคะ วันนี้ ตามแม่ครัวนะคะ
เอามา เอามา
แซ่บจริงๆนะคะ แซ่บมาก
ตักน้ำจิ้ม
ของดีของแซ่บนาแก ใครสนใจสั่งได้นะคะ วันนี้ อย่าให้เกิน 10 นาที ถ้าเกินนั้นก็คือหมด
ขายชุดละ 100 นะคะ
ชุดละ 100 นะคะ โอ้ย 100 ก็ไม่คุ้ม
ได้กำไรหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่รู้ ไม่รู้ก็ได้ไม่ได้หรอก กุ้งก็กุ้งอย่างดี อะไรทุกอย่างเลย น้ำตาลก็ไม่ใช่น้ำตาลทรายนะ เอาน้ำตาลโตนดมาทำเลยนะคะ แล้วมะขามเปียกก็ โอ้โห คั้นมาละมุนมากนะคะ
เฮ็ดให้จะขลุนได้ถูกเอ้ย
ถุงมือจ้ะ เอาถุงมือมา เมื่อกี้ถุงมือยุใส่น่ะไปไหน ของคุณยุใส่เมื่อกี้นี่
เอาช้อนหัวปลีก็ได้ มาเอาอันก็น้ำอันเดียวกัน
ตอนนี้กำลังจะทำยำสลัดนะคะ ทีนี้ เมื่อกี้ยำหัวปลีเสร็จไปแล้วนะคะ
อันนี้เราเทไว้ที่อื่นก่อนแล้วเอาหม้อขลนดีกว่าเนาะ
แต่ยำสลัด จักละ พอๆ กันนั่นแหละ
หม้อไข่แม่นบ่
หม้อไข่ขาวค่ะยาย ไม่เป็นไร
ขาวเนาะ เทเลยเนาะ
ได้เลย อื้อหือ
โอ้ย
ยังตำมะฮุ่งอีกบัดนี้มือ
โอ้ย ตอนนี้จะทำยำสลัดนะคะ ทำหม้อ ว่าจะทำนิดเดียวนะคะ ทำหม้อเล็กๆ ทำกินกันแค่ กินเสร็จแล้วก็ไปใครไปมัน ไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องเยอะ เสร็จแล้วเป็นไงเห็นไหมคะ กะละมังไหนก็ไม่พอ กะละมังไหนก็ไม่พอ
เปลี่ยนสามเทื่อเลยเนี่ย
เปลี่ยนกะละมังสามครั้งแล้วนะคะ น้อยไปซะเมื่อไหร่คะ โอ้โห อาหารหลักห้าหมู่ มันไม่ใช่ มันเป็น 10 หมู่นะคะ อันนี้อาหาร 10 หมู่ โปรตีน วิตามิน ไขมัน เกลือแร่นะคะ โอ้ย
เอาไปมาพอๆ กับยำหัวปลี
เออ หลายกว่าอีกซ้ำ
หลายกว่ายำหัวปลีอีกนะ ยำหัวปลีมันไม่ฟู ยายว่ากำลังทำยำสลัดนะคะ กำลังขลนอยู่เด้อ ตอนนี้กำลังขลนเด้อ รับรองวันนี้นะ วันนี้นะ โอ้ย มื้อหน้าเฮาสิกินหยังอีกฮะ นานๆ ทีหาโอกาสได้กินของแบบนี้ยาก เพราะว่าไปซื้อเขามาก็กินบ่ ต้องล้างก่อนนะยาย
อร่อยเลย
มันไม่ใช่ มันไม่มั่นใจ
เอาไปซื้อแกงหน่อไม้หั่นแหละ
ถูกต้อง
ว่าสิแซ่บ
สวยงาม เขาทำก็สวยงามนะ
เออ อยากกินแฮงเลยอะ
เออ
ยังบ่ทันได้อันนั้นแล้ว
เออ
ลองเบิ่งหั่นนะ
ซื้อ
มาแล้วก็หงายเงิบเลย
ข้าวแกงก็งามแล้วเหรอยายหมอ
งาม
หน้าตาก็ดีดูสวยนะ หนูดูเห็น แต่ซื้อมาทีไรทิ้งทุกที
ให้มันยุบแล้วค่อยลงหม้อนะ
ไปกินอยู่อันสวีทโฮมเลยเนาะ ไม่ใช่อะไรนะ กินอะไรกิน
อร่อยแล้ว
เออเนาะ
ก็น้ำมันอร่อยแล้วไง น้ำมันพอดีแล้ว มันจะ
เอามะเขือใส่เลย แล้วมันยุบแล้วมาเข้า
เอาไปกินที่สกลบ่
กินหยัง
หมูปีเนี่ยกินตลอดไปกินตลอด แต่ว่าเฮ็ดกินนะว่ะ
กินสเวกแน่เลย
มาเล่าสู่อันเพิ่นฟังว่า สเวตยำหัวปลีอร่อยไปกินกันเอาแล้วบาดนี้
โอ้โห กะละมังเปลี่ยนสามครั้ง สามเทื่อเปลี่ยนเด้อพี่น้อง กะละมังนะ ยังบ่พอเป็นที่สี่ใส่หม้อ เอาไปใส่หม้อ สี่เทื่อเปลี่ยน เฮ็ดหน่อยๆ บ่ต้องเฮ็ดหลายดอก
ยำหัวปลีต่างหาก
เออ เต็มหม้อเลย
ใส่ถุง ใส่ถุง
เอามาน้ำนะ
กินสะก่อน อย่าฟ้าวใส่ กุ้งตัวหนึ่งตกลงมาทางลุ่มพุ้นเด้อ กุ้งตัวหนึ่งนะ น่ะ ทางข้างหม้อนะ เออ เชื้อโรคบ่เห็น พักเที่ยง ยายออด ยายออด <laughs> เชื้อโรคพักเที่ยง โอ้ มื้อนี้เพิ่นไปจัดการเรียบร้อยได้อ คืออันอาจารย์ยุเพิ่น เพิ่นย้านแขกได้ล้างถ้วย เพิ่นไปล้างเองเพิ่นละค่ะ พุ้นนะ สวดโจโก้อยู่ถ้วยซ้ำก็ดี แล้ว
ใส่ตัวไหน มาจัด
เอาเลย เอาจานใหญ่ไหม
จานใหญ่
จานใหญ่ก็เอาเลย อยู่ในที่ล้างจานน่ะ
ยังไม่เสร็จนะยาย ยังตำมะลุงอยู่ได้บัดนี้นะ
ตำข้าวปุ้นนี่บ่เอา กินอันนี้ซะก่อน